สวัสดีครับพี่น้องช่องฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก Channel ครับ วันนี้เราก็มาฮอดหน้างานแล้ว มาฮอดแล้วครับทีมคอนวอยเฮาสวัสดีครับอ้าย
ครับโสดนะครับคนนั้น
<laughs> คนใดโสด
คนนี้โสดครับ
นี่ก็โสดพ่อใหม่เมียของก็ไต่
สนิท
อีนี้
<laughs> ทีมคอนวอยนะครับ ผมก็หัวแต่มาใหม่ นี่ครับรถมาจอดเบิดแล้วครับพี่น้อง อยู่ที่โรจนะ เนาะแม่นบ่ ตลาดดีดี บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ
กี่ยังไงเสียครับ
คณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ มื้อนี้มาก็จักไผเป็นไผเด้อครับ ต้องไปรายงานตัวก่อน
นี่
<laughs> อ๋อ ทางเข้ามาก็ประมาณนี้ครับ อยู่ข้างหน้า พอหยุดเราตื่นแล้ว ทีมแดนเซอร์ก็หาหลับหานอนครับ เดี๋ยวประมาณสัก8 โมงก็น่าสิ ตั้งนั่งร้านแล้ว รถก็จอดคนละทางเลย นี่ครับ พรุ่งนี้เราก็ไปที่โค้งคาวาซากิระยองนะครับ ทีม คอนวอยครับ ฟ้าโปร่งนะครับมื้อนี้ ฝนน่าสิเบิดแล้วครับ พายุน่าสิไปแล้วครับ นี่ก็เป็น ฝนจาก น้ำค้างครับ ระบบไฟก็ยังบ่เสียบเนาะช่วงนี้ การหลับการนอนเราก็หาบ่อนนอน อิสระเสรีนะครับ บ่ต้องไปยึดติดหยังหลาย อันนี้ก็น่าสิเป็นรถพ่อยุทธล่ะครับ เพิ่นมีแอร์อยู่ข้างใน โอ้ รถเลาก็ติดแอร์ เนี่ยพี่น้อง ทีมเต็น แดนเซอร์ก็จอดนอนกันหมด หาผู้ใดเว้านำบ่ได้ <laughs> เนี่ย จอดทั่วอาทิตย์เลย มีแต่นี่นะครับชุดอุปกรณ์ที่ผมมา เมื่อวานเราออกมาแต่ไส ขอนแก่นเลย อยู่บ้านพักแม่นบ่ แต่ว่าอยู่ตัวชื่อหยังนะสิเอิ้นถึง
อ้ำครับอ้ำ
น้องอ้ำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอ้ำโอ้คนแรกที่จอยช่องเนาะ ฝากติดตามช่องด้วยเด้อครับฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก Channel น้องครับพักผ่อนตามอัธยาศัย มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
โอ้งานแรกก่อนงานสาม
เออ เมื่
ตากฝนทุกงานเลย
อวานฝนตกเนาะใช่ไหม
แต่ว่ามีอยู่ขอนแก่นบ่ตก
อืม โอ้ บัตรฉาก แต่อัน โค้งนั่นใส่เครนลงนำเนาะ
แม่นครับ ไปเรียน บ่มีอ้ายอยู่แผนกใด
ยังบ่รู้เลยว่าสิอยู่แผนกใด คันบ่ได้ตกงานก็บ่ได้มา <laughs> บ้านผือตำบลพระลับครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นตลาด ได้แล้วครับ กาแฟ สวัสดีครับ ลืมชื่ออ้ายไหมอ้ายชื่อหยังนะ
คือไก่อ่ะ
พี่ไก่นะครับ
ถ้าอยู่กับเขาหลายอย่าง ตลาดนัด
กับข้าวฝั่งพุ่น
ฮะ ไม่เห็นแล้วเห็นแต่แป๊บซี่
โอ้ย รีโอไหม
ไม่เห็นอยู่
เห็นไผ
หายังเล่นร้านค้าอยู่
ไปย่างเหรียญอีกแล้ว เจ้ามันเนาะ
คนชื่อลีโอ
เจ้ามันแท้
โอ้ยึดเลยเนาะ เอาท้อตั้งเนาะ
ใจเย็น
เฝ้า
รถ
ตั้งใส่เจ้า
โอ้ใน
อยากตั้ง
รถตู้คันนั้นก็สิเป็นพ่อดาบนะครับ
ตั้งแต่เช้ากัน
ทำบ่ไหวทำบ่ไหว
แม่น นี่ดาบต่อ
รถเล่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
รถใหม่
ไฟแดง
ป้ายแดงเรา
อืม
พอมาตั้งแต่อัดรายการเวิร์กพอยต์มั้งเห็นขี่มา
แม่นละมั้งเราไปเมื่อวาน
ครับเห็นอัดรายการกับบอสโจอยู่
แม่น
บอสก็
29แม่นอีก
ถ่ายคลิปลงเด้ล่าสุด
ได้ยินว่า29อยู่ฮอดนี่ก็แม่นตัว รายการหยังคัดนักร้องที่สัตว์
อ้อบ่มีไผถ่ายก็ถ่ายนี่แหละครับรูปหล่อเรา
รถลำโพงนี่
อืม
โพงบักใหญ่เลย
ช่วยกันดันช่องนะครับเพราะว่า
แป๊บเดียว
เงินก้อนแรกก็สิเป็นค่าน้ำเด้มาเลี้ยง
อืม
ตอนนี้ได้5เหรียญแล้ว
อืม
<laughs> ฮอด100เหรียญจั่งถอนเงินได้ กว่าสิปั้นช่องผู้ติดตาม ยอดวิวผู้ติดตามล่าสุดก็เลื่อนไปเบิ่งข้างล่างนะครับของแม่จินตลา2หมอลำฟังเพชร ถ่ายจิน2จินตัวจริงดังบัดนี้มาถ่ายกับน้องอิง <laughs> เป็นกระแสช่องข่อยนี่แหละครับ แม่จินตลาแกอยู่หมอลำฟังเพชรเนาะแกเป็นสาวสอง จินสอง
อะไร
ใช้ได้หรอบ่
เหี้ยนั่นมา
หาเงิน
ลืมบ่
มา
<laughs> หาเงินแก่
พี่จะบาท
มามา
กาแฟเด้อลืมเด้อ
กาแฟเด้อกาแฟ
ลืมไอ้เหี้ย จำไว้
<laughs> เปิดดูการว่า
เจ้าทิ้งร้าน
<laughs> น่าเกลียดแฮงเนาะหากินแต่เจ้าของ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องเด้อมามื้อนี้บ่มีฝนแน่นอนครับมื้อนี้ เพราะว่าเบิ่งจากฟ้าครับ นี่ครับเดี๋ยวประมาณสัก 8-9 โมงก็ ทีมคอนวอยก็เริ่มตั้งนั่งร้านแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ช่องฟ้าเมตตาธรรมข้ามโลก Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ